ปรบมือให้กับเจ้าภาพอีกครั้งหนึงครับ ขอบคุณครับ หลังจากนี้เจ้าภาพก็จะได้ไป ต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้เดินทางมาร่วม ในงานในครั้งนี้นะครับแล้วโอกาสต่อจากนี้ไปก็คงเป็นหน้าที่ทางด้านลิเกแล้วล่ะ
สวัสดีทุกคนนะใครตุ้งตุ้งได้เลยลูกนะ
ขอบคุณท่านนายกและก็ท่านกำนันด้วยนะครับณช่วงโอกาสนี้ขอเชิญระนาดเมืองเนอ ทำเป็นเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นอนัสัญญาณแห่งการแสดงและณเวทีณ บัดนี้
ปรบมือให้กับเจ้าภาพอีกครั้งหนึงครับ ขอบคุณครับ หลังจากนี้เจ้าภาพก็จะได้ไป ต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ได้เดินทางมาร่วม ในงานในครั้งนี้นะครับแล้วโอกาสต่อจากนี้ไปก็คงเป็นหน้าที่ทางด้านลิเกแล้วล่ะ
สวัสดีทุกคนนะใครตุ้งตุ้งได้เลยลูกนะ
แอมขอบคุณท่านนายกและก็ท่านกำนันด้วยนะครับณช่วงโอกาสนี้ขอเชิญระนาดเมืองเนอ
เนี่ย
ทำเป็นเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นอนัสัญญาณแห่งการแสดงและณเวทีณ บัดนี้ เชื่อ